มอบหมายให้มา บอกความฝันของผมนะ ในช่วงเวลาประมาณสิบนาทีเนี่ยว่า ผมฝันยังไงว่าที่เรามาร่วมกันทำงานเนี่ยนะ นะไอ้ที่จะมาฝึก Online PLC เนี่ย ผมอยากเห็นอะไรนะครับผมอยากเห็นห้าอย่างครับ แต่อย่างที่หนึ่งเนี่ยไม่มีอยู่ใน PowerPoint ก็คืออยากเห็นใน ว่าที่เราช่วยกันทำเนี่ยในที่สุดแล้วอีกสิบยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย คุณภาพของพลเมืองไทยสูงขึ้นนะ อันนี้คือเป้าหมายเรียกว่าสูงสุดที่อยากเห็นนะครับขอต่อไปเลยครับ เป้าหมายอันที่สองความฝันอันที่สองที่ผมอยากเห็นก็คืออยากเห็นนักเรียนเนี่ยนะ มีการเรียนรู้ ที่ไต่จากระดับ superficial ไปสู่ระดับ deep แล้วก็ไปสู่ระดับ transfer ตามในหนังสือเล่มนี้นะครับ นี่คือเรียกว่าเป้าหมายที่เกี่ยวกับนักเรียนนะซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีบอกไว้โดย โดยเรียกว่ามีรายละเอียดและมีตัวอย่าง ที่โรงเรียนเอาไปทำด้วยนะครับ หลักการง่ายๆก็คือว่าข้อที่หนึ่งก็คือว่ามีการกำหนดเป้าหมายชัดเจน นะ visible ในเรื่องเป้าหมายทั้งที่ตัวครูผู้ออกแบบการเรียนรู้แล้วก็ที่นักเรียน นะ อันที่สองก็คือนี่แหละเริ่มจากการเรียนรู้แบบ superficial ก็คือพอจะ จำได้อะไรเงี้ยนะพูดได้ว่าเรื่องนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปสู่ระดับลึกก็คือหมายความว่าอธิบายได้เอาไปปฏิบัติได้นะแล้วก็ไปสู่ระดับเชื่อมโยงคือ transfer เนี่ยแปลว่าเอาไปใช้ในสถานการณ์อื่นๆได้อันนี้คือหัวใจนะครับ ซึ่งถ้าทำเอาไปใช้ในสถานการณ์อื่นๆคือต่างบริบทได้เนี่ยก็หมายความว่ารู้จริงนะแล้วก็จริงๆแล้วก็คือเกิดสมรรถนะ ที่เขาประเทศไทยกำลังจะ มีการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะวันที่สิบเอ็ดเนี่ยรัฐมนตรีแล้วก็ทีมใหญ่เลยดร.ศิริกรเนี่ยก็จะจะเปิดเปิดตัวหลักสูตรฐานสมรรถนะที่จะใช้ในปีการศึกษาหน้านะครับที่จะเริ่มใช้ในบางที่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนักเรียนเนี่ยถ้า ครูเนี่ยนะจัดการศึกษานะในลักษณะของหนังสือเล่มนี้นะฮะซึ่งซึ่งก็อันที่หนึ่งคือมีเป้าที่ชัดเจนนะทั้งครูและนักเรียนรู้อันที่สองก็คือเรียนรู้สามระดับนะครับแล้วก็อันที่ สอง สาม สี่นะครับและอันที่ห้าก็คือตัวการประเมินนะนะรู้วิธีประเมิน ว่าบรรลุในระดับไหนทั้งครูและนักเรียนนะอันนี้ก็ก็เป็นสาระในในหนังสือเล่มนี้นะครับแต่ว่าเพื่อที่จะให้ครูสามารถที่จะทำหน้าที่ได้ดีเนี่ยมันมีบล็อกที่ผมให้ลิงก์ไว้ข้างล่างเนี่ยนะสอนเสวนาสู่การเรียนรู้เชิงรุกเนี่ยนี่คือเป็นวิธีพูดของครู ที่จะชักนำวิธีพูดนะซึ่งการพูดเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากการคิดก่อนนะ ก็ชักนำการพูดของนักเรียนนะฮะซึ่งก็แปลว่านักเรียนก็ได้ฝึกคิดและจึงพูดอะไรเนี่ยนะก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ในระดับเชื่อมโยงได้ต่อไปเลยครับ สำหรับที่ครูนะครับเราก็อยากให้ท่าน ซึ่งเป็นโค้ชชำนาญอยู่แล้วแหละ ที่มา เข้าคราวนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะเรียนในออนไลน์นะเทคนิค online coaching นะครับ ครูก็จะ ทำไอ้ห้าขั้นตอนเนี่ยที่ว่าเนี่ยนะครับ เป็นนะครับ พูดง่ายๆคือครูก็เป็นโค้ชเป็นนะ แล้วก็ ครูก็เรียนรู้หมายความว่าการทำหน้าที่ครูสมัยนี้ก็คือ มันมันต้อง มันต้องเรียนรู้เรื่อยไปนะก็ PLC ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ ต่อไปเลยครับ ที่โรงเรียนนะที่โรงเรียนเนี่ย ท่านก็ทราบนะฮะเราทำงานเรื่องโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเองมาสามปีแล้วนะฮะเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือต้องการให้โรงเรียนเนี่ยพัฒนาตนเองเป็นผมก็เลยเนี่ยเขียนมาเสนอดร.ใหญ่เนาะ นะว่าโครงการของดร.ใหญ่เนี่ยในปีที่สามต่อสี่แล้วก็ต่อไปปีที่ห้าเนี่ยนะควรจะมีดัชนีพัฒนาตนเองของโรงเรียน Self Development Index ของ School นะครับ นะเป็นใน เพื่อที่จะให้โรงเรียนได้เอาไปเอาไปประเมินตัวเองอยู่เรื่อยนะว่าเออไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ช่วยกันทำได้ผมคิดว่าไม่ยากนะ แล้วก็ นักเรียนเนี่ยก็ของโรงเรียนนี่ก็มี effect size ของการเรียนรู้เนี่ยเพิ่มขึ้น ขึ้นขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็นอกจากเพิ่มขึ้นในภาพรวมแล้วเนี่ยความเหลื่อมล้ำน้อยลงนี่หมายความว่าแกประหว่างเด็กเก่งกับไม่เก่งเนี่ยเด็กที่ด้อยโอกาสกับไม่ด้อยโอกาสเนี่ย แคบลงนะ นะ แล้วก็ โรงเรียนมี PLC ของครูเนี่ยแข็งแรงนะครับก็มีผลต่อครูแล้วก็ต่อนักเรียนต่อผอเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเครือข่าย มาหนุนโรงเรียนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมว่าเราชัดเจนแล้ว ว่าโรงเรียนเนี่ย stand alone ไม่ได้โรงเรียนต้องการเครือข่ายนะผู้ปกครองเป็นเครือข่ายที่ใกล้ชิดที่สุดแล้วก็ผู้คนอื่นๆอีกนะครับที่เรียกว่า stakeholders โรงเรียนต้อง identify stakeholders นะ แล้วก็ที่จริงโครงการ ที เอส คิว พี เนี่ยมันคุณหมอสุปกรณ์แกคิดขึ้นมาด้วยเรื่องคำว่า accreditation นะ นะก็คือหมายความว่าเป็นการ accredit ตัวเอง self accreditation นะมันควรจะมีระบบ เอส คิว ไอ เนี่ย School Quality Index นะ นะก็คือ เพื่อที่จะใช้ accredit ตัวเองตรวจสอบตัวเองนะอันนี้ ผมฝากดร.ใหญ่ว่าน่าจะคุยกับสมสหาทางช่วยกันทำอันนี้ก็จะเลียนแบบทางไอ้สรพนะ เอช เอ ของทางทางด้านสุขภาพครับนะก็จะทำให้ในโรงเรียนเนี่ยก็เกิดการพัฒนานะครับต่อไปเลยครับ อ่า สุดท้ายก็คือทีมโค้ชคือทีมท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับที่จะได้มาฝึกออนไลน์เนี่ย สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือว่าทีมโค้ชเนี่ยทำหน้าที่ empower ไม่ใช่ teach นะ ทำหน้าที่ empower พยายามที่ให้โรงเรียนเนี่ยเขาเขาเขาคิดเองให้แล้วก็หาวิธีการเองให้มากที่สุดนะให้ครูทำเองเป็นนะ เพื่อที่จะให้ครูเกิด สิ่งที่เรียกว่าเอเจนซี่นะครับความเป็นเอเจนซี่ แปลภาษาไทยก็แปลว่าเป็นผู้กระทำการหรือผู้ก่อการนะ Agentic Teacher ก็แปลว่าครูที่เป็นเอเจนซี่นะซึ่งผมเขียนในบล็อกแล้วก็กำลังลง อยู่เนี่ยนะ ในลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ โอ อี ซี ดี จะให้น้ำหนักมากนะครับ พอคอลลาดที่มาช่วยกสศอยู่ทุกปีเนี่ยแล้วก็มาเมื่อต้นปีแล้วก็เข้าใจว่าปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าแกจะมาอีกเนี่ยแกแนะผมนะว่าให้ลองเช็คเรื่องนี้เรื่องไอ้ เอเจนความเป็นเอเจนซี่ของครูเนี่ยแกบอกว่าอันนี้เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ผมอ่านแล้วก็เห็นจริงนะครับก็เลยเขียนไป ในสุดก็จะเป็นหนังสือนะคือว่าทางโค้ชเนี่ยต้องหาทางที่จะหนุนให้ ให้ครูเนี่ยมีความมั่นใจตัวเองแล้วก็กล้าที่จะลงมือริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ จึงจะเป็นครูผู้ก่อการและผู้กระทำการนะครับ ถ้าหากว่าครูเนี่ยรอรับคำสั่งรอคนอื่นมาสอนมาแนะอะไรเงี้ยแกจะไม่เป็นในไม่เป็นครูผู้ก่อการ อันนี้การศึกษาจะไม่ไปไหนนะเพราะนักเรียนก็จะไม่เป็นใน agentic student นะฮะแล้วก็โตขึ้นก็ไม่เป็นใน เป็นไม่เป็น agentic citizen นะไม่เป็นพลเมืองผู้ ผู้กระทำการ นะก็เป็นพลเมืองที่เฉยเฉยชา นะรอแต่ความช่วยเหลือรอแต่คนอื่นบอกอย่างนี้บ้านเมืองเรา ไปไม่รอดนะครับ สุดท้ายผมก็หวังว่าทางทีมโค้ชเนี่ยจะได้ช่วยกันหาวิธีนะซึ่งผมก็จะไม่รู้ทั้งหมดหรอกท่านจะรู้ดีกว่าผมนะ ว่าท่านสามารถที่จะช่วยหนุนให้โรงเรียนที่ท่านดูแลเนี่ย จำนวนหนึ่งนะครับเราไม่หวังทั้งหมดนะครับเราหวังถ้าได้ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าเหลือเหลือเหลือแหล่ครับ เป็นโรงเรียนที่มี เอส ดี ไอ สูงนะครับนะมี School Development Index สูงซึ่งแปลว่าก็เป็นโรงเรียนที่พัฒนาตนเองได้ ได้ได้ดีนั่นเองนะครับซึ่งแปลว่า พัฒนาได้ต่อเนื่องทีนี้ Index เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยก็ฝากท่านช่วยคิดด้วยนะครับว่าทำยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นนะครับว่าในอันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับถูกผิดก็ไม่ทราบนะ ไม่ใช่ของดรใหญ่ไม่ใช่ของกสศนะ ว่าเรา หวังว่าโครงการ ที เอส คิว พี เนี่ยโดยฝีมือของท่านโค้ช ทั้งหลายเนี่ยในที่แปดทีมเรามีสิบเอ็ดทีมนะครับ แปดทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมโค้ชชั้นยอดนี่นะ ที่จะช่วยกันสร้างโรงเรียนพัฒนาตนเองตัวอย่างให้แก่ ให้แก่ประเทศไทยให้แก่วงการศึกษาไทยนะเพื่อไปขยายผล ก็เท่ากับโรงเรียนก็เป็นเป็น agentic school นะครับหรือว่าอาจจะเป็นถือว่าเป็น change agent school ที่เป็น change agent ก็เท่ากับว่าที่เรามาคุยกันเนี่ยนะก็เป็นกระบวนการเพื่อจะร่วมกัน สร้างโรงเรียนที่เป็น change agent ครับนี่คือความฝันของผมครับขอบคุณมากครับ